สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจ Altis มือ2นะครับที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านเลยนะครับคลิปแรกครับเปิดปีมาคลิปรวมไปเลยแล้วกันนะครับจะได้เห็นหลายๆคันนะครับใครกลับมาจากต่างจังหวัดแล้วนะหรือใครอยู่เที่ยวที่กรุงเทพนะครับหรืออยู่ที่จังหวัดที่คุณอยู่ไม่ได้ไปไหนนะครับยังพอเป็นวันหยุดอยู่เนาะวันนี้นะครับวันที่2นะมกราคม 2569 ครับใครสนใจ Altis มือ2ไว้ใช้งานสักคันครับอึดคุ้มทนนะเดี๋ยวคลิปนี้จะมีถ่ายซีวิกไปด้วยนะครับช่วงนี้ซีวิกก็ขายดีครับนะวันนี้นะครับจองซีวิกไปคันหนึ่งนะของผมเนาะจอง Altis ไป1คัน เปิดปีมาทำงานวันแรกจองไป2คันนะครับ Altis 1ซีวิก1อ่ะขายดีทั้งคู่นะครับเป็นเก๋งกลางรุ่นยอดนิยมครับช่วงนี้ดอกเบี้ยต่ำครับ 1.29 สำหรับ3ปีนะ4ปี 1.99 5ปี 2.39 ครับหรือจะ7ปีก็ได้ก็ประมาณสัก 4% กว่านะฟรีดาวน์ได้ทุกคันครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มทุกคันอยู่ภาคไหนจังหวัดไหนผมมี10สถาบันการเงินไปหาคุณนะครับถึงบ้านได้เลยนะอยู่ภาคไหนจังหวัดไหนก็ออกรถได้ครับมาเดี๋ยววันนี้จะมาถ่ายคันนี้น่าสนใจครับเป็นโซนพร้อมใช้นะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปจะพาไปดูโซนเข้าใหม่บ้างนะครับมาเริ่มต้นกันที่คันแรกดีกว่าคันนี้ 1.6 รุ่น G ครับโฉม New ปี 20 ราคา 449,000 เลขไมล์ 120,000 ครับคันนี้ทะเบียน 4508 นะไมล์แค่ 120,000 ก็ถามว่าเยอะไหมผมว่ามันก็ไม่ได้เยอะนะครับไม่เยอะไปไม่น้อยไปรถ5ปีวิ่ง 120,000 ก็ปีละ 20,000 นิดๆนะปีละ 20,000 กับอีก 4,000 ประมาณเนี้ยนะ 24,000 เฉลี่ยต่อเดือนก็ไม่เยอะนะเดือนละประมาณ 2,000 โลนะวันละสัก60 โล 60 กว่าโลนะครับใครสนใจคันนี้ 449,000 นะครับฟรีดาวน์ปี 20 โฉมนิวคันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทอะนะ 7,000 7,600 นะฟรีดาวน์ผ่อน 7,600 ภาษี 69 เรียบร้อยนะครับกระจกเดิมไม่มีเปลี่ยนไม่มีแตกไม่มีร้าวครับนะหา 1.6G นะครับอึดคุ้มทนครับต้อง Altis นะโฉมนี้ได้เป็นเบาะ bucket seat แล้ว นะภายในสีดำครับถ้าปี 20 คอนโซลจะเป็นสีดำ นะแต่ถ้าเป็นปี 19 คอนโซลมันจะเป็นสีเบจนะครับตัดกับสีเทาเข้ม เป็น Altis โฉมแรกครับที่มีแอร์หลังแล้ว คันนี้เบาะก็แน่นๆตึงๆครับรถสภาพดีนะแทบไม่ช้ำเลยนะครับเพราะนี่ขนาดแบบว่าเข้ามาไม่นานนะสำหรับคันนี้ยังปรับสภาพไม่เต็มร้อยเลยเซ็นเซอร์หลังมีให้แล้วครับคันแรกผ่อนอยู่ 7,600 ตลอดสัญญาครับมาดูคันต่อไปจอดข้างๆกันเลยครับ Altis ครับคันนี้เป็นไฮบริดบ้างแล้วปี 2020 ครับ เป็น Altis ปี 20 นะแล้วคุณได้ตัว Mid นะครับตัว Mid เนี่ยมันน่าใช้กว่าตัว NT เยอะเลยนะมีเบาะคนขับปรับไฟฟ้าครับนะครับมีเบาะหลังที่มันพับได้แล้ว แอร์หลังมีนะครับแล้วก็ช่วงล่างดีนะครับสำหรับ gen นี้โฉม TNGA ครับคันนี้ราคาดีด้วยนะปี 20 1.8 Mid ออกมาใหม่ 990,000 ตอนนี้ราคาเหลือ 479,000 ฟรีดาวน์คุณจะผ่อน 8,000 จบครับนะฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 ครับไฟท้าย Light Guide นะเป็นแบบไฮบริดครับการประหยัดน้ำมันมันก็ได้ประมาณ24 กิโลเมตรต่อลิตร สูงสุดของเขาเนาะวิ่งจริงก็ 21 22 ประมาณนี้นะ479,000 เองฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 ตลอดสัญญาครับได้สีขาวมุกครับทะเบียน 4780 คันนี้จะหลุดจองมาด้วยนะครับเจ้าของเดิมนะจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านมีติดแบบเคยมีติดเหมือนค้ำเสียกับธนาคารนะก็เลยต้องยกเลิกไปนะครับถือว่าเป็นโอกาสของท่านถัดไปนะครับใครหาอยู่ 4780 ทะเบียนนี้เลยฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 จบนะครับ 1.8 ไฮบริดนะรถสวยครับกระจกเดิมโครงสร้างเดิม นี่ภายในไมล์ 150,000ก็จริงนะครับคันนี้แต่ว่าภายในแทบไม่ช้ำเลยอะเบาะแน่นตึงนะครับรถสวยน่าใช้ครับของเราทุกคันนะครับตรวจรถโดยชิคครับ215 จุดนะออกตัวเสร็จออกใบเซอร์ใบการันตีให้นะแล้วก็เนี่ยมีไฟแนนซ์จัดถึงบ้านครับใครหารถสักคันนะครับคุณภาพคัดเกรด A ครับมาที่เพชรยนต์ได้เลยครับมี Altis เนาะหรือรุ่นอื่นนะครับมากกว่า400 คันให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้กัน ซื้อรถมือสองทั้งทีนะครับจริงๆมาซื้อที่ไหนก็ได้แหละนะซื้อกับอำเภอที่คุณอยู่ตำบลที่คุณอยู่หน้าปากซอยบ้านถ้ามีเต็นท์รถอะไรแบบนี้แต่ถ้าคุณอยากได้เกรด A ครับมาที่เพชรยนต์ที่เดียวครบจบนะราคาของผมไม่ได้แพงไปไม่ได้ถูกไป ถ้าคุณบอกอยากได้ Altis ที่ราคาปีเนี้ยรุ่นเนี้ยตัดที่ราคาถูกที่สุดในตลาดผมให้คุณไม่ได้นะ แต่ถ้าคุณบอกว่าอยากได้เกรด A สภาพสวยผมให้คุณได้ครับของผม rate กลางๆนะครับแต่ผมขายใน rate กลางๆแบบคุณสบายใจแพงกว่าผมมีถูกกว่าผมมีผมอยู่กลางๆแต่คุณได้รถที่เอาไปใช้งานต่ออีก10ปี15ปีสบายใจได้นะไม่ได้เอาไปใช้2เดือนใช้2ปีแล้วมันจะมีปัญหาเนาะเนี่ยเพชรยนต์ไว้ใจได้ครับสนใจเบอร์ด้านล่างติดต่อหาผมครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายได้โดยตรงมาดูคันต่อไป Civic กันบ้างคันนี้ เป็น Honda Civic 1.8 EL 559,000 ปี 19.20 นะครับ EL คือตัวท็อปของเครื่อง 1,800 ครับ นะคันนี้เจ้าของเดิมลงล้อมานะเปลี่ยนล้อมาแต่ผมว่าลายมันก็เข้ากับตัวรถนะ rate นี้559เองอ่ะปี 19.20 ป้ายแดงมันล้านต้นนะครับ เป็น 1.8 EL ไมล์ 97,000 นะครับคันนี้ EL ก็จะได้เบาะคนขับปรับไฟฟ้าครับจอจะใหญ่ขึ้นนะขออภัยรถล็อกนะครับคันนี้เจ้าของเดิมติดเป็นปีกนกนะสปอยเลอร์มาให้แล้ว รถสวยนะใช้1คันนะครับ559,000 ปี 19.20 ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.29 มีให้คุณได้มีให้คุณจริงที่เพชรยนต์นะครับสนใจเบอร์ด้านล่างครับทักเข้ามาได้เลยมาครับมาดู Altis ครับด้านโซนด้านหน้ากันดีกว่านะผมมี Altis ที่ gen ปี 19 นะครับตัว Minor Change 19 ล็อตกลางปีครับคันนี้ 1.6G ไมล์ประมาณ 120,000 เองคันนี้ ราคาดีด้วย 389นะคันนี้ฟรีดาวจะผ่อนอยู่ประมาณสัก 6,500 เองนะครับทะเบียน 9488 ครับเคยรีวิวเดี่ยวๆไปแล้วใครถูกใจคันนี้ใครสนใจคันนี้นะไปดูคลิปรีวิวเดี่ยวได้นะครับน่าจะ สไลด์ไปไม่เกิน 6-7 วันนะครับคันนี้สภาพดี นะรีวิวไปแล้วนะเห็นสภาพเขาจริงแล้ว 1.6G ครับโฉมอึดคุ้มทนนะตัว Minor Change ปี 19 ผลิตกลางปีฟรีดาวคันนี้ครับคุณจะผ่อนอยู่ประมาณ 6,500 เองนะทะเบียนสวยด้วยนะ8กน9488 มี8ถึง3ตัวมี9ถึง1ตัว นะสภาพสวยมาดูภายในนี่ นะครับ push start แล้วไมล์แค่120,000ครับ นะหารถแบบผ่อนถูกๆอ่ะ7ปีผ่อน6,500ครับมาจัดคันนี้ได้เลย 1.6G ครับอีก1คันที่น่าใช้นะแล้วก็อีก1คันที่ผมมีคือไมล์130,000ปี18คันนั้นมีจอ Android มีกล้องถอยแต่ราคาถูกแค่10,000เดียวเองนะครับก็ประมาณนี้เนาะใครสนใจมาจัดได้ที่เพชรยนต์ครับมาดู 1.6 รุ่น G Gen ใหม่กันบ้าง นะคันนี้รู้สึกว่า419ว่า429ไมล์180,000ใช่คันนี้ 1.6G ครับเลขไมล์ 180,000 โลนะครับ7452สภาพสวยเลยนะได้สีขาวด้วยได้ตัว 1.6 นะครับ หาอยู่มาจัดผ่อนอยู่ 7,200 เองนะครับได้ Altis ครับที่อึดคุ้มทนนะคุณเอาไปใช้งานต่อได้อีกยาวๆนะครับหลัก10ปีหลัก15ปีได้อยู่แล้วชมนี้เพิ่มมาจากเจนเก่า ช่วงล่างดีขึ้นเป็นแยกอิสระแบบแคมรี่เลยซ้ายขวาขับนุ่มขึ้นเยอะครับ2มีแอร์หลังครับนะวิทยุก็สามารถเชื่อมต่อพวกบลูทูธอะไรได้เลยนะมาดูคันต่อไป 9606 คันนี้เดี๋ยวขอส่องหน่อย นะคันนี้489นะครับปี20ไมล์101,000ถามผมตึงไหมผมจะบอกคุณว่าตึงครับคันนี้นะคันนี้ตึงไปหน่อยนะเอาคันนี้ดีกว่าคันนี้โอเคเลยนะครับผมมีสีดำแบบเนี้ย 1.6G ครับมีไมล์170,000มีไมล์180,000ราคาเท่ากันอยู่429ผ่อนอยู่ 7,200นะอย่างไอสีขาวคันตะกี้ก็ไมล์180,000 429คันนี้สีดำก็ไมล์180,000 429นะครับ 1.6G ทะเบียน3140นะครับมีอยู่หลายคันนะสีดำแบบนี้มีอีกหนึ่งคันไมล์170,000พอดี170นะครับก็ราคาเท่ากัน นะราคาอยู่429ผ่อนอยู่ 7,200 ตลอดสัญญาฟรีดาวได้ใบประวัติศูนย์ห้อยอยู่ในรถเลยนะครับเผื่อใครสนใจเอาติดสักคันครับเพชรยนต์เนี่ยคุณดูดิสต็อกแน่นไหม นะครับมีให้คุณเลือกชมเลือกใช้เยอะที่สุดอยู่แล้วนะครับสำหรับเพชรยนต์มาดูอีกหนึ่งคันที่ผมมองว่าคุ้มครับและน่าสนใจ 1.8 GR Sport แต่ได้ปีใหม่ไปเลยปี 2021 นี่คันนี้ ทะเบียน 1650 ครับไมล์ 100,000 กับอีก 8,000 นะ GR Sport เนี่ยปี 21 คุ้มกว่าเพราะอะไร ถ้าคุณซื้อปี 19 20 เขาจะไม่มี Blind Spot เขาจะไม่มี Wireless Charge เขาจะไม่มี Cruise Control ดังนั้นถ้าคุณจะซื้อ GR นะ ไปเอาปี 21 ครับ คันนี้แหละปี 21 ทะเบียน 1650 สภาพสวยกริบ ชุดแต่งรอบคัน สเกิร์ตสปอยเลอร์แม็กนะลายเฉพาะ GR เขามี Blind Spot นี่ ปี 21 จะมี Blind Spot มี cruise control นะครับ แล้วก็จะมี wireless charge ให้แล้ว แต่ของเดิมที่เขามีคืออะไร นี่เบาะเป็นทรงสปอร์ตเนาะ นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Paddle Shift ให้ แอร์ปรับดิจิตอลออโต้นะครับ ชุดแต่งมีให้รอบคันนะเบาะหลังพับได้ครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้าให้แล้ว มีสเกิร์ตสปอยเลอร์ครับ เป็นตัวแต่งเดิมโรงงาน ป้ายแดงประมาณ1 ล้านนะตอนนี้เหลือแค่ 589 ครับ รถปี 21 ไมล์ 108,000 รถสวยครับคันนี้และซื้อได้แน่นอนนะครับ ฟรีดาวน์ได้เลยนะผ่อนอยู่ประมาณ คันนี้ 589 ผ่อนอยู่ 9,000 ไปปลายๆนะประมาณ 9,800นะแต่ฟรีดาวน์ได้นะครับ คุ้มครับคันนี้ผมเชียร์นะ ใครอยากรู้ดูรีวิวเดี่ยวๆเขาไปย้อนดูได้นะครับ ประมาณสัก 6-7 วันที่แล้วไหมนะน่าจะเคยถ่ายอยู่นะครับมาดูโซนหน้ากันนะครับโซนหน้ามี Altis ครับอยู่อีกหลายคัน คันนี้ GR สีขาวครับไมล์อยู่ 50,000ไหมคันนี้ ส่องหน่อย คันนี้ไมล์อยู่ 55,000นะครับ629นะคันนี้ 629 ไมล์50,000ส่วนคันนี้ล่ะ 1272 419 ครับแต่ไมล์เขาไป 200,000 เลย นะไมล์มันจะเยอะนิดนึง นะครับเผื่อใครสนใจสีขาวนะครับก็ทักมาได้อ่ะคันนี้ 4074 ปี 22 ไปเลยโอ้โหปีใหม่มากไมล์160,000ครับราคา 579,000 Altis ครับเป็นแบบไฮบริดครับตัวพรีเมียมนะปี 2022 มี blind spot ครับมี wireless charge ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะเป็น LED โปรเจคเตอร์ครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้าแล้วนะครับใครหาไฮบริดปี 22 ไปเลยนะครับปีค่อนข้างจะใหม่ warranty แบตก็เหลือ7ปีอะนะครับคุ้มๆครับ ออกใหม่ล้านหนึ่ง นะตอนนี้ล้านหนึ่งอ่ะ1,019,000ตอนนี้ราคาเหลือแค่579เองหายไปเกือบครึ่งรถมันยังปี 22มาเลยคุณคุ้มครับมาจัดนะที่เพชรยนต์เดี๋ยวส่งไฟแนนซ์ครับเข้าบริการถึงบ้านทั่วไทยมาดูคันนี้ดีกว่านี่คันนี้ผมมี 1.8 สปอร์ตนะปี 21 นะครับอีก 2 คันที่น่าใช้ครับนะมีไมล์130,000กับ140,000นะครับเบนซินล้วนครับเครื่อง1,800ใครยังไม่พร้อมไปไฮบริดมาจัดเบนซินล้วนแบบนี้ได้นะไมล์130,000กับ140,000ราคาเท่ากัน 559,000นะครับสีขาวมุกครับฟรีดาวน์ก็จะผ่อนเบาๆเนาะอยู่ 9,600 อะไรประมาณนี้เอง ซีวิกก็มี นะครับถูกใจรุ่นไหนแบบไหนครับลองทักมาปรึกษากันได้อ่ะคันนี้ไมล์170,000ราคา 429นะครับเลขไมล์อยู่ 171,000ครับทะเบียน 6137นะฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ 7,200 เอง นะครับหาอัลติสครับหรือรุ่นอื่นๆนะครับสามารถติดต่อหาผมครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายได้โดยตรงเลยสีขาวสีบลอนด์สีดำสีเทาดำเราก็มีนะ ครับถูกใจคันไหนลองทักมาปรึกษากันได้นะครับมีอัลติสครับให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้เยอะที่สุดในย่านนี้วันนี้ประมาณนี้ดีกว่าก่อนจากกันครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดอัปเดตครับอัลติสสวยๆแบบนี้ที่เพชรยนต์วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ